พี่หมอนพี่หมอน
ว่า
เล่นไฟฟ้าทั้งตี้ไหม
ไฟฮะ
ฮะ
ไฟฟ้าทั้งตี้เลยทรมานดิ
<laughs> ความเสียหายระดับภัยพิบัติ
คน
เฮ้ย
หันตั้งหันตั้งหัน
<laughs> กูยังตีไม่เข้า แล้วมันมันเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเคาน์เตอร์ไปก็ไฟฟ้า เฮียอะไรเนี่ย เออเฮ้ยตุ๊บตุ๊บปุ๊บ
พี่
บอกไปนั่นแล้ว
เหลือลิซ่าอีกตัวไอ้นี่กูนึกว่ากูหมดความทรมานแล้วเนี่ย นี่ไงอันตีใส่แม่ง เจ๊
หรือว่าตอนนี้มอนมันนั่งหัวเราะเราอยู่อะพี่
มอนน่าจะถามว่าแบบพวกมึงเล่นอะไรกัน